บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ได้สิทธิ์อะไรบ้างเช็คได้ที่นี่เลยค่ะ เช็คสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ได้รับเงินเยียวยาอะไรบ้าง กรมบัญชีกลางโอนเงินเข้าบัตรจำนวน สิบสามจุดห้า ล้านคน เงินเข้าวันที่เท่าไหร่ ก็คือโดยกองทุนประชารัฐสวัสดิการแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายได้ สี่ ประเด็น ได้แก่ หนึ่ง ขยายมาตรการภาระค่าน้ำค่าไฟสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตั้งแต่ตุลาคม หกสี่ ถึงกันยายน หกห้า สอง จัดสวัสดิการให้กับผู้ถือบัตรจำนวน สิบสามจุดห้า ล้านคนในเรื่องค่าแก๊สหุงต้ม สาม เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการรอบใหม่ หนึ่งจุดหก พันล้านบาท สี่ การจัดสวัสดิการให้ผู้ถือบัตรรวม สี่พัน กว่าล้านบาทค่ะ วันที่ หนึ่ง ตุลา สองห้าหกสี่ นะคะ จะได้เงินสำหรับซื้อสินค้าในร้านค้าประชารัฐคนละ สองร้อย บาท และ สามร้อย บาทต่อเดือน ตามเกณฑ์รายได้ดังนี้ค่ะ ผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปีได้รับเงินช่วยเหลือ สามร้อย บาทต่อเดือน ผู้ที่ได้รับรายได้สูงกว่า สามหมื่น บาทต่อปี แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท จะได้รับเงิน สองร้อย บาทต่อเดือน สอง เงินเพิ่มกำลังซื้อผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรับเงินเยียวยาพิเศษคนละ สองร้อย บาท ใช้ซื้อสินค้าร่วมโครงการเริ่มแจกครั้งแรกตั้งแต่ตุลาคมนี้จนถึงธันวาคม สองห้าหกสี่ รวม สาม เดือน ต่อไปนะคะ วันที่ สิบห้า ตุลา สองห้าหกสี่ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการที่เติมเงินเข้าบัตรแล้วใช้เงินจากบัตรรูดซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าเอกชนอื่นๆที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มโดยรัฐจะคืนเงินแวตให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือคืนเงินภาษีให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเงินส่วนนี้สามารถนำบัตรคนจนไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ หรือรูดซื้อของตามร้านธงฟ้าหรือร้านค้าอื่นๆได้ที่ร่วมรายการนะคะ แล้วใช้จ่ายเงินซื้อของจะได้รับเงินภาษีแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ คืนเข้ามาในบัตรตามยอดค่ะ จ่ายเงินไป หนึ่งร้อย บาท คืนแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้า บาท จ่ายเงินไป ห้าร้อย บาท คืนแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบห้า บาท จ่ายเงินผ่านบัตร หนึ่งพัน บาท คืนแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อไปนะคะ วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ เดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ นะคะ เป็นเดือนแรกที่ขยายสิทธิ์วงเงินค่าน้ำค่าไฟดังนี้ก็คือ ค่าไฟประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านครัวเรือนค่ะ หนึ่งครัวเรือนใช้ได้เพียงหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะ กรณีค่าไฟฟ้าใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าสิบ บาทต่อหน่วยต่อเดือน ติดต่อกันเป็นระยะเวลา สาม เดือน ให้ใช้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีตามมาตรการที่มีอยู่ในปัจจุบันค่ะ ต่อไปนะคะ กรณีใช้ไฟฟ้าเกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ให้ใช้สิทธิ์ตามมาตรการนี้ในวงเงิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่ะ กรณีที่ใช้เงินเกินวงเงินที่กำหนดนะคะ ผู้มีบัตรเป็นผู้รับภาระค่าใช้จ่ายไฟฟ้าทั้งหมดค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นค่าประปาค่ะ ค่าประปาประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือนนะคะ หนึ่งครัวเรือนใช้ได้เพียงหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นเหมือนกันค่ะ สนับสนุนค่าน้ำประปาวงเงิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่ะ กรณีที่ใช้น้ำประปาเกิน หนึ่งร้อย บาท แต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ผู้มีบัตรยังคงได้รับการสนับสนุนในวงเงิน หนึ่งร้อย บาท และจะต้องชำระส่วนเกิน หนึ่งร้อย บาทด้วยตัวเอง ต่อไปนะคะ กรณีที่ใช้น้ำประปาเกิน สามร้อยสิบห้า บาท จะไม่ได้รับวงเงินสนับสนุนค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทค่ะ โดยที่ผู้มีบัตรจะต้องเป็นผู้รับภาระในการชำระค่าใช้จ่ายน้ำประปาทั้งหมด ต่อไปนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงิน สองร้อย บาทถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อรวมกับเบี้ยความพิการที่ได้รับจำนวน แปดร้อย บาทต่อเดือนต่อคนแล้ว รวมเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนด้วยค่ะ